ส้มกลางนี่มานี่ได้ไหม
นี่คือ Stick Stack เวอร์ชัน Crystal เกมที่สนุกและเล่นง่ายสุดๆ วิธี set up ก็ง่ายมาก หนึ่ง สอง และ สาม แค่ไม่กี่วินาทีก็เริ่มเล่นได้เลย ง่ายใช่ไหมล่ะ
ขี้โกง
Oh, okay. Five?
เกมนี้เราจะสลับกันจั่วแท่งไม้จากถุง แล้วก็เอามาวางบน tower ที่มันคอยจะโยกเยกไปมา วางแตะกับสีเดียวกันอย่างน้อยสองจุด อาจจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ หรืออย่างนี้
เอ้ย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 
Eh, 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 eh,
แต่ต้องระวังนะ ถ้าใครมือไม่นิ่ง แล้วทำแท่งตกคนนั้นจะโดนเก็บแท่งที่ตกมาไว้ที่ตัวเอง ซึ่งมันจะกลายไปเป็นคะแนนติดลบตอนจบรอบ
มีโดนเก็บนะ นี่มีขาวแต่ขาวตรงมุมด้วย เดกิโน
eh.
for you อ้า ลบห้าไปเลย อย่างเงี้ยคือลบห้า
Five points.
อะไรเนี่ย
Right?
สร้างรากฐานที่มั่นคง โอ้ ได้แล้ว ปะ
No, it's uh, middle, it's uh,
เนาะ
orange. Come on, <laughs> don't dig.
อ่ะ
เป็นการเก็บครั้งแรกจากในสี่สิบนาที
ครั้งแรก อ่า เอาไปเลย
<laughs> Okay.
อ่ะ เด็กกี้
อ๋อไม่ไม่ไม่
ตรงนี้โบเลยอะ
ต้องเพิ่มคานใหม่ก่อน ละ
You can draw from me. <laughs> I can be minus three, you can be minus five. I didn't touch. You don't.
ลบห้า ลบหก ลบเจ็ด ลบแปด so
I didn't touch.
ลบสิบแปด you lose bye bye
<laughs> I didn't touch.
ใครดูแล้วอยากเล่นบ้าง ไปสอยได้ที่ร้านลานละเล่น โลโก้แบบนี้ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้รับรองว่าสนุก